อเนกอารมณ์ที่สถานที่เที่ยวในจังหวัดของเรามีแค่นี้ค่ะ
ครับ
ครับ ครับกลับบ้านได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งการเรียนรู้โซลาร์เซลล์นะคะ อันนี้เราก็จะพาเราไปรู้จักเกี่ยวกับ วงจรของโซลาร์เซลล์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะ คือก็จะเป็นแหล่งการเรียนรู้โซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะบอกจุดต่างๆ และ อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ตามจุดของศาลานะคะ ใช่ค่ะด้านบนหลังคานั้นก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์คือการนำเอาโซลาร์เซลล์จำนวนหลาย ๆ เซลล์มาต่อ เป็นวงจรรวมกันอยู่ในแผงเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้สามารถผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นโดยไฟฟ้าที่ได้นั้นจะเป็นกระแสโดยตรงนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ คือแบตเตอรี่ค่ะ มันจะอยู่ตรงซอกนี้ค่ะอย่าไปถ่ายอย่าไปถ่ายอย่าไปถ่ายดูสภาพ
เข้าไป
นั่นแหละแบตเตอรี่นะคะก็คือทำหน้าที่เก็บไฟสำรองในเวลาที่แผงโซลาร์เซลล์นั้นไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ โอเคค่ะจุดต่อไปค่ะ
เครื่องการคุมไฟการชาร์จไฟฟ้าคือเครื่องการคุมประจุกระแสไฟฟ้า เครื่องคุมการชาร์จไฟฟ้าคือเครื่องคุม การประจุกระแสไฟฟ้า จะทำหน้าที่การคุมกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลงในแบตเตอรี่เครื่องแปลงไฟคือ
ดมดูแขนเสื้อกูดิ
พี่เสื้อลง
มีหน้าที่ในการแปลงกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นไฟฟ้า
นี่ นี่
AC เพื่อนำมาใช้งานกับเครื่องไฟฟ้าภายในบ้านประเภทต่างๆ
ฝั่งนี้แหละ
ไฟฟ้าประเภท AC คือไฟฟ้าที่ใช้จำพวกบ้านพวกหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ประโยชน์ของแผงโซลาร์เซลล์1ช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว 2ผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ไม่มีวันสิ้นสุดทดแทนการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล
นี่นี่
3 เป็นพลังงานสะอาดไม่ก่อให้เกิดภาวะจากกระบวนการผลิตไฟฟ้า
ทำพับลงพับลง
4 ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างระบบการสายส่งไฟฟ้า 5 สร้างความมั่นคงด้านพลังงาน จบแล้วครับ
ต้อนรับเข้าสู่ท3 Barber นะคะท3 Barber นี้มีไว้สำหรับ ตัดผมนะคะ นักเรียนของ นักเรียนท3นะคะ นี่ก็คือห้องตัดผมชาย ชี้สิ ส่วนอีกฝั่งนี้นะคือห้องตัดผมหญิงนะคะ ใช่ ห้องตัดผมชายนี้จะมีการตัดผมนักเรียนชายอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเสริมไม่มีเสริมความหล่อไม่มีแต่งเมคอัพไม่มีหาอะไรเลยค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มาที่จุดต่อไปนะคะ ก็คือห้องเสริมสวยหญิงนะคะ ห้องเสริมสวยหญิงนั้นมีสระไดร์ ตัดผมอบไอน้ำสำหรับนักเรียนหญิงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดจากนักเรียน ราคาย่อมเยาค่ะ
ย่อมเยาแต่นักเรียนติดหนี้ครับ
<laughs> ราคากี่บาทวะ
ไปคิดว่าสองคะแนนเดี๋ยวครับ
ตัดผมนั้นราคา 20 บาทนะคะ ส่วนสระกับไดร์นั้นราคาไม่ 40 บาทนะคะ ส่วนตัดผมชายนั้นก็ 20 บาทเหมือนกันค่ะ
แต่คุณชาย นักเรียน10 บาท รองทรงสูง15 บาท นักเรียนระดับชั้นประถมต้น
ทั้งครูและนักเรียนในโรงเรียนนี้หรือว่าผอ.หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ สามารถ มาใช้บริการ
ถ้าบุคคลทั่วไปก็คือ30 บาท
ห้ องนี้ได้ค่ะ
รองทรงสูงของมัธยมก็21 25 บาท รองทรง
นี่นะคะมีถ้วยพระราชทานแถมให้ด้วยค่ะ บิวตี้แอนด์โทรศัพท์จบปัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับที่ทำการธนาคารขยะนะคะ มี
ราคาสิ
เวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตอนเที่ยง 10 นาทีถึงเที่ยง 55 นาทีนะคะ มันยังไม่เปิด ใช่ มันยังไม่เปิด มันยังไม่เปิดแล้วไม่ต้องเข้าไปดูค่ะไม่ต้องสนใจมัน
มันเปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์
รู้แค่ว่าสามารถเอาขยะเข้ามาแลกสินค้าได้มึงพูดไป
วันนี้วันเสาร์เขายังไม่เปิด <laughs> ถ้าโทรศัพท์มันตกลงไป
นี่นะคะ นี่ขยะเยอะมากเลย
สถานีรถไฟท3ขยะจะมีค่าถ้านำมารีไซเคิลขยะจะมากเกินถ้าทิ้งคืนเกินพอเพียง ครับแค่นี้
มาพบกับจุดต่อไปเลยนะครับธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครพนม ธนาคารโรงเรียนชุมชนเทศบาล3พิทยานุสรณ์นะครับ
เวลาทำการก็คือ
เวลาทำการคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:20 น.ถึง 12:50 น.
นาที
นาทีก็ได้ครับ จะนก็ได้ครับ มันก็เหมือนกันครับ ส่วนข้างในก็มันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะครูไม่เปิดให้เข้าครับ
ธนาคารแห่งนี้นะคะสร้างมาเพื่อให้เด็กโรงเรียนชุมชนเทศบาล3นั้นได้รู้จักประหยัดอดออมนะคะ มีตังเก็บในการจบการศึกษานะคะ ถ้าเกิดเราฝากปุ๊บแล้วก็เวลาเราจบป.6 หรือม.3 หรือม.6 คุณก็จะได้ตังค์คืนไปค่ะ ใช่ คุณก็จะมีตังค์เก็บกับการแนะนำสถานที่เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจวิทยานุสรณ์ของเรานะคะ ก็ หมดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนถึงณจุดนี้นะคะ